ว่าข้าวหลวงพ่อเพิ่นเอิ้นก่อนเตือนแล้วว่าสาวัดว่าซั่นว่า
โอ้
ก็เลยหูเมีย
โอ้ตอนตอนฝันบ่ครับ
ฝันรถสิแจ้งนะมาสวดมนต์เราก็เมื่อยก็เลยนั่งพักผ่อน
โดนโดนแล้วบ่ครับนี่
ช่วง
ก่อนที่ปู่จะมา
จัก บ่ครับหลวงพ่อมาแล้วเพิ่นนำลงมาจากเพิ่นว่ามาแต่ผู้
ค่ะ
โอ้
เป็นเป็นแขกผู้ยิ่งดังผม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 สั่น
ครับ
ผมเป็นลักษณะแต่ว่าเป็นผู้หญิงบ่แม่นทอม
อืม ครับ
แต่ว่าไอ้ผิวเข้มๆจังน้อยดังคมตา
อืม
ตาเราก็สิงามคือแขกอะ
ครับผม
เราว่าเรามีลูกหลายแต่ว่าผมเลยว่าเป็นแม่ในอดีตชาติหลวงพ่อบ่เพิ่นนำเอาสมบัติมาซอยสร้างบ่จังไร้
โอ เออเฮาเฮาก็คิดไปจังซั่นเนาะ
ครับครับ
อืมครับผม
ในจิตวางสั่นนะคิดวางสั่นเพิ่นว่าเพิ่นลูกหลาย
อืม เพิ่น เพิ่นเป็นงูบ่ครับที่ว่าเห็นสอยเห็นหยังนี่
เพิ่นลงมาจากผู้เป็นลงมาเป็นใส่กางเกงกางเกงคือยังคนอินเดียไหม
โอ้เป็นเป็นเป็นคนมา
คนแขก เป็นคนเฮ็ดให้เบิ่งแต่ว่าตอนแรกเป็นงู
อืม
เป็นงูหมุนอยู่ทางตะวันออกนี่หมุนหมุนคือยังก้อนเมฆไหม
ครับผม
มนุษย์มาสวดมนต์นั่นพากันมาโอ้พญานาคมาแสดงอิทธิฤทธิ์บ่มองเอาหัวมาทางพระจันทร์เมื่อเมื่อลงไอ้เมื่อข้ามปีใหม่ไหมครับ
อืม โอ้ครับผม
เมื่อส่งท้ายปีใหม่หลวงปู่ค่อมเพิ่นเลยหนีลงมาจำวัดอยู่หม้องกำลังเฮ็ดอยู่นี่
อืม ครับ โอ้ส่งท้ายปีใหม่ตอนเก่าต้อนรับปีใหม่พอดี
แม่นแม่นเพิ่นก็เลยยาวเป็นก้อนเมฆนะเป็นเป็นคือหยังพญา
เออครับผม
อืม
พญางูใหญ่ผมเอิ้นว่าพญางูใหญ่ซะเนาะเพิ่นมาให้โชคเนาะ
อืม ครับ ครับผม
แต่ว่าเพิ่นเป็นอีหยังล่ะบ่จักแต่ว่าเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นเป็นสัญชาตญาณเลื่อยผู้สร้างโลก
โอ
คันความหมายเพิ่นก็สิมาให้อยากได้อีหยังก็เอาเพิ่นก็ช่วยเบิ่งนิ่นจินดาให้เบิ่งกันนะ
้ ครับเป็นเป็นสอยบ่ครับเพิ่งเป็นหยัง
ผมเลยผมเลยตั้งในใจว่าโอ้เจ้าแม่อันนี้มันนี่นิ่นจินดาบ่หลวงพ่อ
เออ
นี่แต่แนวดีๆนะ
เออ เออครับเพียงว่ามานี่
นำลงมาเพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นมาเพิ่นเบิ่งไอ้ฉากหลังเพิ่นเบิ่งเป็นอยู่เทิงผู้นะเพิ่นลงมา
ครับผมอืมเห็นว่ามีแต่แนวนำแนวดีๆเข้ามา
ครับครับ
อืม
มันก็ดีแล้วมื้อนี้ไปเพราะว่ามันก็คำชะโนดได้ท่องมาสั่นเพิ่นว่า
โอ้ครับผม
ได้ท่องมา
ได้ท้องกับได้ไอ้ผู้เวทนี่นี่อยู่ได้คุ้มคำชะโนดได้ครับ
อืม ครับผม
นำอาจารย์ก้อนคำไอ้ลำโขงเนาะ
อืม อืม โอ้ครับครับ
อยู่คุ้มคำชะโนดกับไอ้กับพญานาคกัน
ครับ
ที่หลวงพ่อว่าว่าผมสวดมนต์ตีสองตีสามผมว่าผมบ่ได้สวดผมเศร้าหรอกผมไปนอนนั่นแหละ
เออ
แต่ว่าได้ยินเสียงเพิ่น
อันว่าแม่นพญานาคองค์ที่เพิ่นเอามาเพิ่นพ่อเพิ่นปลุกเสกเด้เพิ่นปลุกเสกพระครูบาอาจารย์เพิ่นปลุกเสกว่าเนาะพระเก้าวัดเนาะ
ครับ อืม ครับอืม อืม
เพิ่นเอามา
ครับ
โอ้มีปีใหม่กินฮอดไปเจ้าพัน
โอ้ครับผมเออ
โอ้สาธุค่ะปู่ จะมาเอาบุญอยู่นี่นะปู่
เออ
ปีใหม่เนี่ยเรื่องยาวที่ไปที่มา
อืม
ที่ไป
ครับที่ไป
ครับ
ที่มา
ที่มา
ครับ
เรื่องย่อๆนะครับเนาะ
ครับ
อืมที่
อ่าก็
ครับ
เป็นมาวังพันแสน
บ่ บ่บ่ละท่านรายรายละเอียดคันรายละเอียดนี่สามมื้อสามคืนบ่
ครับครับหลายกว่านี้ยาวกว่านี้แม่น เป็นไรทั้งนั้นยาวกว่านี้
<laughs> เออ ครับผม ครับผมอืม
แต่ว่านิมนต์หลวงพ่อมาอยู่แน่ว่าสันจำให้แน่
ครับผม
แต่ก่อนก็เคยมีพระมาจำพรรษาอยู่อยู่สามพรรษาก็มีแ
ครับผม
โอ
ต่ผมเป็น้เด็กน้อยนักเรียนนะ
อืม ครับผม
ผมเอ่อ
อืม
ม
อืม
มสองมสามนะ
ครับครับสวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับครับอืม
แต่มันมีไฟฟ้า นี่เนี่ยเพิ่น
เออ
มาอยู่ประจำเพิ่นเป็นนั่นพอถ้ำอยู่นี่
เป็น
โอ้ครับโอ้จะได้ให้
ละ นี่ยามมื้อแลงเพิ่นพาคณะสวด
โอ
โอ้
้
ถ้ำใจ
มาสวย
เนี่ยแต่ชั่วโมง
ถ้ำบรรลุนี่ละ
โอ
เพื่อน้ำแรง
้
นำเป็นลูกศิษย์ปู่ถ้ำนะปู่ถ้ำที่ว่าเพิ่น
ครับ อืม
ไอ้สิ้นแล้วเพิ่นมายั่งนะ
โอ้ครับปูปลาขาว
ปู่ปะขาวแต่ก็ปู่ฤาษีก็เป็นทางเที่ยก็เพิ่นก็เป็น
ครับผม ครับ
ฤาษีมาให้เบิ่งก็คือกัน
โอ้
ฤาษีแต่ว่าบ่ผ่าไล่คือฤาษีทั่วไป
ครับผม
กันสีกักก็กักไปเลย
อืม
กันผ้าขาวกับผ้าขาวไปเลย
ครับผมอืม
เห็นว่าฝันเห็นหรอก
<laughs> ครับ
เห็น
เออ
ฝันเห็นก็คือคนธรรมดานะมาหากัน
ครับแม่นอยู่ครับผม
แสดงว่ามีโชคมีหมานเติบตัวนี้เนาะหมานเติบนี้เนาะ
เพิ่นก็ ครับครับฝันกันฝันเห็นเพิ่นก็เอิ้นธรรมดาแต่ว่าบ่ย้านนะเห็นลูกเพิ่นยิ้มยามไหว้พระคนอื่นว่า
อ๋อ
บ่ย้านบ่มานอนสวดมนต์ผู้เดียว
อ๋อ
ว้ายคันบ่ย้านเพิ่นแล้วก็บ่มีแนวย้านแล้วว่าซั่น
โอ้ครับแม่นครับแม่นครับ
โอ้ช่วงที่มีคนมากก็มานอนสวดมนต์ผู้เดียว
ผมแม่นครับผมผมเฮ็ดงานอยู่หนองสีนี่ผมก็มา
อืมครับผม
ยามแลงบางแต่ว่าบ้านอยู่ในเมือง
ครับ
อันนี้เป็นหน้าของเฒ่าแม่นะ
โอ้ครับผมครับอืม
เฒ่าแม่ ก็มานอนเพราะว่ากันอันต่อไปก็สิกันเป็นสถานถ้ำจักสี่ไร่ขึ้นไปทั้งสี่ละ
อืม โอ
แล้วก็ไม่ให้
้ครับครับผม
อันนี้
อืมก็สิยกให้ทางเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
เว้าประมาณครับครับ
พระเบิ่งอยู่กับเพิ่นกับคนนี่แหละเนาะ
ครับผม
เรียกว่าได้เฮ็ดทางขึ้นนี่เราเพิ่นเป็นต้นแรง
อืม
พญาอวดเพิ่นเป็นต้นแรงในการที่ว่ามาซอยสร้างตัวนี้ล่ะ
อืม ครับ
เรื่องสายทีม
อืม
คู่บาทั้งใจทั้งทักขอนแก่นเหรอเพิ่นว่าซอยน้ำนำ
ว่าปี
อืม
ว่าปีหลายแรงนั่นแน่
นี่มาอยู่ไป
อืมครับผม
อันนะ
แม่นอยู่
รอกสิน
ถ้ำนะ
อ่า
อืม
สาย
เพิ่นมาเบิ่งอยู่ว่าโอ้สร้างเพิ่นหลายปานใดจักแล้วเพิ่นเอามาเรื่อยๆแล้ว
แม่นอยู่ค่ะ
เรามาบ่เศร้า
เออ
แม่นอยู่จริง
อืม
แล้วปีใดฮะปีได้ปีนึงไว้
ปีแล้วล่ะ
แต่ว่าเขาปูพื้นนี่จังพันได้เดือนเนาะว่าปูพื้นใหม่นะ
มามามาปูเพียงมาปูได้ตอนก่อนสอบพรรษาเนี่ย
ครับผม
เป็นเป็นในค่ายว่า
ครับผมอืม
ขายสามตัวลอตเตอรี่
เพิ่นอายุอันเพิ่นออกกัน
อ่า
ผู้ผู้ชายนี่เพิ่นสี่สองเพิ่นออกสี่สี่แล้วเพิ่นว่า
ครับผม
มันงวดนี้ก็เรียกว่าอาจสิออกคิวผู้หญิงอ่ะนะ
อ๋อ
คิวผู้หญิงเพิ่นอายุสามสิบเก้าเพิ่นผู้หญิงน้ำสี่ก็เลยเอาสี่สามเก้าใส่
อ๋อ โอ
ไปหาซื้อล้อตเตอรี่เลขไทยเด้อเด็กน้อยมันก็เลขหัวรอ <laughs> อยู่เพิ่นละคุ้มคำสนุนวัน
ครับผม
ครับ
สามเก้าตัวเพียง
เอามาฝากเอา
อืม
เด้อ
มาฝากพี่น้อง
สี่สามเก้าห้าสามเก้า
เพื่อ เพื่อ
ครับ
เออเป็นไปได้
เพื่อมีโชคมีหมานํกัน
ครับ
เนาะครับเนาะ
ครับผม
เพราะว่าผู้ชายน้ำหา
ครับ
ผู้หญิงอายุสามสิบเก้าปีออกไปแล้วของผู้ชายสี่สองสองสี่สี่สี่
สี่สี่
ครับผมแต่บัดนี้ก็ยังเหลืออยู่คือห้า สามเก้า
อ่า
เอ้าเป็นไปได้เด้เนาะ
เป็นไปได้
สี่สามเก้า
สี่สามเก้าห้าสามเก้าเนาะ
ครับ
เป็นไปได้เบิดคือว่านะครับพี่ครับเลือกเอาสี่ไปตัวหนึ่งซะ
อืม
อืม
หาซื้อลอตเตอรี่เลขไทย
ครับผม
ผมยามแล้วงวดก่อนได้ได้แปดแปดสอง
<laughs>
<laughs> ได้หมดทุกคนเลยอยู่นี่
แปดแปดสอง
เออปูให้แคนๆไปสามตัวเม็ดเดียว
ครับเลขไทย เขียนมา
บ่ให้หลายตัวซ้ำแม่นบ่
คันผู้ใดซื้อลอตเตอรี่ครับของรัฐบาลก็ได้เบิดทุกคนนะ
เออ
ครับผม
ครับ
คือได้เตรียมเลยทุกคนเลย
อันนี้เราก็หาแนวทางสลากกินแบ่งคือกัน
ครับผม
ครับ
เอาบานนี้
หันเป็นทั้งคนครับ
ครับ ไปฟังปูสิเว้าเพิ่นบ่บัดนี้ ครับผม
อันนั้นเก้าอี้อยู่นี่ก็ไปตัดฟันใหม่แล้วอ่ะอืมแต่ทำไมล่ะ
อ่ะ มาหาปูครับพี่ครับ
ได้อยู่ดอกเจ้าค่ะ
อืม
ครับผม
นี่เลยเนาะ เอานี่ล่ะ
เอาครับผม
ครับ
นี่เป็นออก
การนมัสการครับปูครับผม
สาธุสาธุอืม
การนมัสการปีใหม่เนาะครับเนาะ
อืม
พ่อกันตั้งปีกายนี่
อ่า
ปีนี้ก็ได้มามาพ้อกันอีก
อืม
โอ้ยปูเป็นยังไงใหญ่วัดใหญ่ว่ามา
อืม
อันลงมาลงมาอยู่ข้างล่างเสียทั้งทั้งบนมันบ่มีน้ำ
ครับ โอ้
บ่มีน้ำก็เลยมาเข้าศูนย์ปฏิบัติธรรมของที่สารวัตรนี่แหละ
ครับผม
เพราะว่ากลับมามันหนึ่งมีน้ำใส่สองมีไฟ สามสถานอยู่ห้องนอนอยู่ไหนอยู่ได้หน้าแรงนะ
อืม ครับแล้วก็บ่ไกลจากบ้านบ่ปู
มานี่ แม่นพอบินบาทพอดี
ครับผม
บินบาทประมาณสองร้อยเมตร
ครับ
นะก็เลยได้สำบายหน่อยนึง
อ่า
อืม
นะถึงสังขารของของก็บ่เท่าไหร่
ครับผม
นะ แต่ว่าขออนุญาต
ครับ
พระทั้งสี่ทิศบ่ว่าฤาษี
อืม
บ่ว่าพระหรือโยม หรือ พรหมเลื่อนผู้ปฏิบัติธรรมเข้าได้แต่เด้อหม่องวัดนี่หม่องสถานที่นี่นะ เออเพิ่นเปิดอนุญาตให้เข้ามาปฏิบัติได้
อืม ครับผม
นะเข้ามาศึกษาได้
อืม
มันไปไม่ได้
อืม
เพราะสิ่งอันนั้นเพิ่นปฏิบัติธรรมอยู่แล้วเพิ่นก็ทำยามแลงตลอด
อืมครับ
สวดมนต์สวดพร แผ่บุญกุศลตลอดอยู่ยามแลง แต่หลวงพ่อบ่ได้มานำดอกหลวงพ่อนอนฟัง
อืม
ว่าซั่น
<laughs>
สิ่งใดก็
ครับ
เบิ่งเอาแต่ว่ามาอยู่ใหม่กับบ้านคงอยากจะหยังดอกหนึ่งก็ได้
ครับผม
อืม
มาอยู่ได้งวดนึงแล้ว
โอ้
อืม
อืมอยู่ได้งวดนึงแล้วแต่นนั้นมาเลขแล้วก็บ่ค่อยถือ
อืม
อืม
พอเลขแล้วมันต้องอยู่ทั้งพุ่น
โอ
ครับ
ยังค่อย้แม่น
อืม
แต่ตั้งอยู่นี่เลขมันส่วนมากที่เลขไทย
โอ้รัฐบาล
อืม
เพิ่นสิบอกวันที่สิบห้ากับ
ไทย
วันที่สิบห้ากับมันวันที่สิบหกสิบหกเนี่ยเป๊ะเลยนะ
อืมครับผม
แต่หลวงพ่อบ่เสียเพิ่น
อืม
อ่า
อืม
มาเสีย พออย่างตีเพิ่นอย่างเขาบ่เสียพอมันมาอยู่ใหม่มันบ่ฮู้จักเลขที่ของเพิ่น
ครับผม
มาอยู่ใหม่ มาเนี่ยเลขที่ของเพิ่นน่ะเพิ่นให้แท้แก่เพิ่นให้ห้าสี่สาม
อื
อ่า
นี่มาเนี่ยตัวท้ายขึ้นเต็มนึงลงเต็มนึง
ม อืม
อืม
เออมาเนี่ยหลวงพ่อก็นะครับปล่อยในบ้านเฮาแหละห้าสี่สามมัน
อื
อืม
อืม
ม
มันก็เลย พลาดไปซะนะพลาด
โอ
อ่า
ไป้
พลาดแต้มหนึ่ง
อืมพลาดแต้มนึง
อืม
ออกหาซีซี
แต่มันจะท้ายเออมันเอาห้าสี่สี่
ครับ
โอ
อืม
นะ
อืม้
วันนี้ หลวงพ่อให้ไปเลขล่าง
อัน
หึ
อืม
อือ
สิบคนหลอน
เอ้าผู้เพิ่นมาให้
อืม
อืมสิบคนหลอน
อันตั้งแต่ปู่ลงมาอยู่นี่เอ่อตั้งแต่งวดแรกผ่านไปเห็นว่าเขาลอตเตอรี่สามตัว
อืม เอาแม่นอยู่เข้ามาเข้ามาอยู่เต็มเดียวที่ว่ามันเป็นเลขบน
ครับ ครับผม
มันไปเราเลขท้ายสามตัว
อืม
อืมท้ายสามตัวนั่นน่ะ
อ๋อ ครับ
อันนี้
โอ้คือเขาเจ้าถือกันทั่ว
อืม
อืม
เลยแปดแปดสอง
เออแปดแปดสองนี่ถูกว่าหมดบ้าน
อืม
อ่า
อืม
ก็หลวงพ่อบ่ได้
ครับ
ซื้อน้ำดอกเพราะว่าหลวงพ่อบ่ซื้อ
บ่ถือให้ซุ่มบ่ซื้อ
ครับ
น่ะ
อืม <laughs> แม่นอีหลีอะครับผม
โอ้ตรงๆเลยเนาะครับเนาะ
เออ
อ่าครับ
ครับ
อืม
อืมเอาไปเสี่ยงไว้
ซื้อง่ายแท้ว่าแต่ได้มาแต่ต้นๆซะนะ
ครับ
เออ
แรกๆครับ
อืม
บัดนี้ปู่ฝันบ่คือเป็นนิมิตคือเป็นจั่งใด
เป็นแบบแค่ว่ามีผู้เฒ่าผู้ที่ที่จะเห็นรูปอยู่นั่นน่ะรูปผู้เฒ่าน่ะมาบอก
อ๋อปู่ผาขาว
ผู้ปะเขา
อืม
ครับ
มาบอกมาบอกว่า
โอ้
สิบคนหล่อน
สิบคอนลอน
อืม สิบคนหล่อน
อืม
นะ
เอาเพิ่นย่างมาบอกเลยบอกปู่คือว่าเพิ่น
แม่นยังมาบอกเลยสิบคนหล่อน
โอ้คือคือเพิ่นเพิ่นมาเพิ่น
แต่ว่าจะเรียกร่างเรียกบนกับหัวใจด้วยกัน
ฮะ
อืม
แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเหลือเหลือลงไปเนี่ยเป็นหัวจึงปิงลงไปเลยนะ
อืม
จะเรียกร่างเรียกบนกับหัวใจด้วยกัน
อืม
นะสิบคนหล่อน
เดี๋ยวลงไปเห็นแต่หูจริงปิงลงไป
แม่น
เห็นเลขสิบตัวเดียวบ่ปู่
อืมแม่น
ตีเอาแต่บ่ได้ตียากแล้วเนาะสิ
อืม
ครับบ่ได้ยากแล้วสิบนี่
อืม
คือปู่มาอยู่นี่เพิ่นมาหาเลย
แม่นเพิ่นมาหาซอง
ผู้ที่ถ่ายรูปเป็นองค์นั้นเลยบ่ผู้
อืมเพิ่นเพิ่นมาหาซองที่แรกเพิ่นบ่มาเดีพอดีหลวงพ่อก็
เต้
อืม
เลยมาสวดมนต์ทำวัดอยู่ประมาณสามมื้อ
อืม
ครับ
สามมื้อมื้อนั้นเพิ่นก็เบิ่งหลวงพ่ออยู่หลวงพ่อฮู้จักว่าเพิ่นเบิ่งอยู่มี
อืม
อืม
ฮอดอันเด็กน้อยมีฮอดผู้หญิงผู้เฒ่าผู้แก่ละย่างมาเบิ่งซองเบิ่งซื่อ
โอ้
อืม
มาเนี่ยก็เลยส่วนมากมันพระเนี่ยสมมติพระนะว่าง่ายว่าบ่ก้าวก่ายไผ
ครับ
อืม
ค่ะ
เออเพิ่นมานอนได้ก็คันผู้ถือศีล
ครับผม
จึงจะอยู่ทนได้อยู่นี่
อ่า
ครับผม
อ่า
ฮ้อนก็วันก็ว่าไป
อ๋อ
นะ
อ่า
ครับ
ผู้ว่าอันนั้นนะเพราะว่าผู้วิ่งหกก็ได้วิ่งหนึ่งก็ได้
ครับ อืม
ตัวเดียวหก
สี่หนึ่ง
หกสี่หนึ่งคือสี่หนึ่งหกปู่
หกสี่อืม
อืมว่าไปแล้วก็หกตัวเดียวกันเลยพูด
เออ
เดียวกันที่เขาละ
เออ
ใช่สองเขียน
อืมอืม
อืม
หกสี่หนึ่งก็พอดีได้ยินจังหวะเขียนพอดี
อืม
เออ
อืม
อ๋อ
แท้จริงอันมันเป็นนั่นแต่ว่ามันเป็นสี่หกหนึ่งคนมาบอก
เอาสี่หกหนึ่ง
สี่หก
เออ
เออ
เลข
หนึ่ง
สี่หกหนึ่ง
หกผม
เออได้หกตัวคนมา
ไม่อยากพูดนี่
อ่าเอากลับไปกลับมาเด้อครับเอฟ
โตตรงๆคือสี่หกหนึ่ง
ซีครับ อืม
เออ